Wow. Wow.
นี่อันนี้เขาเรียกว่าดอกสีนะ ดอกสีเบอร์ใหญ่ ส่วนด้านนี้ก็ ดอกห้าก็เรียกดอกห้า เบอร์สอง เบอร์รอง <laughs> ส่วนทางนี้ก็เป็นเบอร์สาม ดอกหกแถว อืมอันนี้ดอกห้า
เฮ็ดให้ไผจ้ะ
นี่ดอกสี่ดอกสี่ คนปอกก็สวย
Wow.